เพชรอินไพรสวัสดีค่ะค่ะดิฉันเพชรดาสอนชัยไพศาลห่างหายกันไปนานพอสมควรค่ะเรามากับเรื่องของสุขภาพและความสุขนะคะปราณชลอวัยลมหายใจแห่งความสุขดิฉันเพชรดาอยากจะให้ทุกๆท่านนะคะดูแลตัวเองนะคะทำความเข้าใจในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพเรื่องของจักระปราณโยคะนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านทำความเข้าใจเพราะเราไม่ต้องไปซื้อไปหาเลยเพียงแค่ทำความเข้าใจสำหรับตัวดิฉันนั้นนะคะทุกเช้าค่ะด้วยเรื่องของการดูแลสุขภาพดิฉันให้เป็นที่หนึ่งนะคะมีวินัยอย่างที่สุดเลยนะคะด้วยตัวเองนั้นเคยหายจากการดูแลรักษาตัวเองด้วยเรื่องของปราณจักระโยคะนะคะนั่นก็คือตื่นเช้ามานะคะในทุกวันเลยค่ะยังไม่ตื่นเช้ามาอยู่บนเตียงก็จะทำท่าของโยคะที่เป็นท่าโยคะเพื่อการกำจัดของเสียโดยเฉพาะน้ำเหลืองนะคะที่อยู่ตามช่วงโคนแขนโคนขารอบเอวนะคะตรงตรงร่างกายของเราทั้งหมดในท่าโยคะโยคะของดิฉันนั้นนะคะทุกเช้าจะทำประมาณสามสิบนาทีเป็นโยคะที่ดูแลสมองโยคะที่ดูแลสายตาโยคะที่ดูแลจมูกลมหายใจนะคะหลอดเสียงนะคะคอหัวใจแล้วก็ทั้งร่างกายของเราเลยค่ะสามสิบนาทีนะคะร่างกายของเรานั้นนะคะก็จะทำปฏิกิริยานะคะออกเอ็กซ์ไซส์แล้วก็มีเหงื่อออกทำให้ตัวของเรานั้นสบายเลยค่ะหลังจากนั้นก็จะทำภารกิจนะคะจากภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะเข้าห้องทำเดินปราณนะคะสหจโยคะภาวนาจะใช้เวลาอยู่ประมาณหกสิบนาทีเพียงแค่รวมกันแล้วในการที่เราดูแลตัวเราเองเนี่ยเพียงแค่เก้าสิบนาทีเท่านั้นเองนะคะเราก็จะสามารถทำให้ร่างกายของเรานั้นมีเรียกว่ามีความสุขเป็นสุขนะคะอย่ามีเลยให้เป็นสุขนะคะเพราะถ้ามีเดี๋ยวจะไม่มีแต่ถ้าเราเป็นแล้วจะอยู่กับเราตลอดไปทำให้ร่างกายของเราเป็นสุขนะคะค่ะเรื่องของลมหายใจนะคะปราณชะลอวัยลมหายใจแห่งความสุขนะคะก่อนที่ช่วงแรกๆนะคะหลายๆท่านถามว่าจะกำหนดลมหายใจอย่างไรที่บอกว่าลมหายใจสามารถชำระร่างกายนั้นทำอย่างไรค่ะดิฉันมีสูตรนะคะมีศาสตร์เรื่องของลมหายใจเนี่ยแหละค่ะสูตรง่ายๆเท่านั้นเองค่ะการที่เราก่อนที่เราจะเดินปราณชำระล้างตอนเช้าๆอากาศจะบริสุทธิ์นะคะสูดลมหายใจเข้าทางจมูกค่ะช้าๆลึกๆนะคะนับค่ะหนึ่ง สองและสามสูดเข้าไปจนเต็มจนเต็มท้องเต็มปอดของเราอะนะคะให้รู้ไปถึงจุดจักระทุกจุดให้ลมหายใจเต็มเลยนะคะช่วงท้องของเรานะคะเราก็กลั้นลมหายใจค่ะช่วงกลั้นลมหายใจนั้นนับช้าๆนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าหลังจากนั้นนะคะผ่อนลมหายใจออกปล่อยลมหายใจออกทางปากนะคะนับช้าๆนะคะก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกและเจ็ดนะคะช่วงผ่อนลมหายใจออกไปเนี่ยก็เอาความทุกข์ความโศกอะไรต่างๆที่ไม่ดีออกจากร่างกายของเรา เวลาเราหายใจเข้ามาก็แต่สิ่งที่เป็นสิ่งดีๆสิ่งอันเป็นมงคลนะคะเข้ามาสู่ร่างกายของเรานั่นคือกำหนดอยู่ตรงนี้นะคะร่างกายของเราก็จะเบาสบายหลังจากนั้นปราณของเราก็จะเดินได้อย่างดีนะคะทำทุกวันทำทุกเช้านะคะค่ะเราเป็นมนุษย์ค่ะมีเพียงมนุษย์เท่านั้นนะคะที่มีกระดูกสันหลังตั้งฉากกับโลกขออนุญาตเอาน้องหมีมาเป็นเพื่อนน้องหมีตัวนี้ลูกสาวคนโตค่ะเคยเล่นนะคะนะคะก็เอาของเขามาให้ดูนะคะว่าเราตั้งฉากกับโลกเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินเรานั่งให้กระดูกสันหลังของเราตั้งตรงเพราะว่าลมปราณจะได้เดินดีแล้วจักระของเราก็จะได้มีพลังด้วยนะคะจักระจุดที่หนึ่งอยู่ตรงไหนนะคะแนวกระดูกสันหลังอยู่เช่นนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของจักระกระดูกสันหลังอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเห็นกระดูกสันหลังข้อสุดท้ายที่คอของเรานะคะกระดูกตรงนี้แล้วก็ข้อกระดูกสันหลังที่อยู่ก้นกบของเรานะคะตามรูปของน้องหมีเลยนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของจักระของเรานะคะค่ะตั้งฉากแบบนี้ลมปราณจะอยู่ระหว่างนี้แหละค่ะช่วงของกระดูกสันหลังเขาจะเดินไหลเวียนอย่างสะอาดอย่างสะดวกอย่างให้ร่างกายของเรานะคะเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีนะคะจักระจุดที่หนึ่งค่ะอยู่ใต้นี้เลยนะคะถ้าจะมองให้ดีๆก็คือฝีเย็บนั่นแหละค่ะนะคะไม่เกี่ยวกับกระดูกสันหลังแต่ก็อยู่ใต้ลงมาอีกนะคะเหนือฝีเย็บของเรานั้นจะเป็นกระดูกซาครัมหรือกระดูกกระเบนเหน็บที่มีความเชื่อว่านะคะพระมารดาจะอยู่ตรงนี้พระมารดาจะอยู่กับเราตลอดพระมารดาจะให้พลังกับเรานะคะแล้วก็จักระจุดที่หนึ่งนี้สีแดงนะคะเป็นธาตุแห่งดินจักระจุดที่สองจะเป็นกระดูกนะคะสันหลังข้อก้นกบของเราตรงนี้นะคะเป็นธาตุน้ำนะคะก็อัญมณีสีส้มค่ะขยับขึ้นมาตรงนี้นะคะระหว่างด้านน้องหมีด้านนี้ก็จะเป็นตรงท้องของน้องหมีสะดือของเรานั่นแหละค่ะตรงช่องตรงนี้แต่จุดจักระจะอยู่ตรงกระดูกสันหลังนะคะเป็นธาตุธาตุไฟสีเหลืองนะคะแล้วก็จักระที่สี่เป็นธาตุลมนะคะจะอยู่ช่วงหัวใจเลยตรงนี้เลยนะคะก็จะเป็นอัญมณีสีเขียวนะคะจักระที่สี่นะคะจักระที่ห้ากระดูกสันกระดูกสันหลังข้อสุดท้ายตรงท้ายทอยของเรานะคะจะอยู่ช่องเสียงช่องคอนะคะตรงนี้เป็นธาตุฟ้าอัญมณีสีฟ้าส่วนจักระที่หกตาที่สาม third eye เห็นไหมคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ pineal gland นะคะก็หลายท่านบอกว่าเป็นสีน้ำเงินนะคะสำหรับดิฉันที่เห็นนี่เป็นสีม่วงเข้มประมาณน้ำเงินออกไปแล้วก็จักระที่เจ็ดเป็นมงกุฎจักระนะคะที่อยู่กับเราดูแลตัวเราจะเชื่อมต่อกับสิ่งที่เป็นสุขนะคะให้กับตัวเรานี่คือจุดจักระเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองนะคะเดินปราณจักระโยคะภาวนาก็เหมือนกับว่าเราท่องอยู่กับตัวของเราเองเราจะรู้ว่าจักระที่หนึ่งอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรฐานฐานใจฐานกายนี่แหละค่ะจิตก็ต้องการเครื่องนุ่งห่มนะคะจิตก็ต้องการอาหารนะคะเราต้องการที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มนะคะที่ที่เป็นปัจจัยสี่อาหารต่างๆตรงนี้นะคะจิตของเราก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นฐานใจฐานกายควรควรที่จะสมดุลไปด้วยกันร่างกายของเราก็จะได้มีความก็จะได้เป็นสุขนะคะเพราะฉะนั้นนะคะปราณชลอวัยลมหายใจแห่งความสุขหากมีเวลาจะมาพบกับทุกๆท่านและส่งมอบประสบการณ์ให้หลายท่านสอบถามมาสำหรับวันนี้ก็ ไปกับน้องหมีนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่ค่ะ